อ่าสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนเด้อครับ วันนี้ผม TUTA Farm นะครับสิพาพี่น้องนะครับ มาเบิ่งนะครับ มาอัปเดตเบิ่งนะครับ แล้วก็จะมาถ่ายคลิปให้กับพี่น้องได้เบิ่งพร้อมนะครับ อ่าในช่วงบรรยากาศ บ่ายๆนะครับ ว่าเรานะครับมีการบริหารจัดการ งัวนะครับ ลักษณะใดนะครับ ผม นี่ครับเราก็จะมีการอ่าตอนนี้นะครับงัวก็กินหญ้าที่เราเตรียมไว้ให้ จะหมดแล้วนะครับพี่น้องครับ มันก็จะ จักหน่อยนะครับ มันก็จะหาหม้องนอนของมันนะครับ เพื่อที่จะเป็นการพักผ่อนนะครับ รอเวลานะครับในช่วง บ่ายสามสี่โมงนะครับเราก็จะปล่อยงัวนะครับ ลงแปลงปล่อยอีกรอบหนึ่งเพื่อที่จะให้งัวนะครับ ได้มีการกินหญ้ามีการแทะเล็มนะครับ เพื่อที่จะให้งัวนะครับ ได้มีความสุขในการย่างกินหญ้าพร้อมนะครับ ผม นี่นะครับเป็นวิถีชีวิตนะครับของเกษตรกรที่ อ่าเรานะครับ อยากจะพัฒนาวงการเกษตรกรนะครับ วงการการเลี้ยงงัวให้ ได้ดีที่สุดนะครับผม นี่ครับ พี่น้องก็ลองเบิ่งนะครับคือเป็นอีกหนึ่งสาเหตุนะครับ ที่งัวผอมนะครับ ก็คือขนาด สถานะตั้งท้องนะครับ มีลูกนะครับก็ยังให้ลูกเจ้าของนะครับ กินนมอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นสาเหตุหนึ่งนะครับ ที่เฮ็ดให้งัวผอมนะครับ ที่จริงส่ำนี้นะครับ มันก็ควรจะเลิก นมได้แล้ว หรือหย่านมได้แล้วนะครับ แต่ว่า ด้วยที่เรานะครับปล่อยแบบธรรมชาตินะครับงัวก็เลยติดหรือ คุ้นชินเป็นนิสัยนะครับผม อ่า นี่นะครับเป็นสาเหตุที่สำคัญเลยที่เฮ็ดให้แม่บอกของเราผอมนะครับ อ่า นี่ครับพี่น้องครับเบิ่งครับ เราก็จะ แก่หญ้านะครับ ใส่ซาเล้งมาไว้นะครับ เพื่อที่จะให้งัวกินนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็น ตัวนี้นะครับ เป็นเป็นลูกของตัวนี้นะครับพี่น้องครับ เป็นลูกของตัวนี้นะครับพี่น้องครับ นี่ครับ อันนี้เป็นน้องนะครับ ผมนี่ครับเป็นน้อง อ่า นี่แหละครับก็คือ วิถีของเรานะครับก็มีประมาณนี้เลยพี่น้องครับก็บ่ได้มีหยังที่มากมายนะครับ ผม นี่ครับเบิ่งครับขนาด เลี้ยงตัวใหญ่ปานนี้แล้วนะครับก็ยังมีการกินนมอยู่นะครับ มันก็เลยเฮ็ดให้แม่บอกของเรานะครับ มีโครงสร้างที่ อ่าจ่อยนะครับ ผมน้อยลงนะครับ นี่ครับพี่น้องครับเบิ่งครับ อ่า แม่ก็บ่ได้ให้ลูกนะครับ ก็ปล่อยให้ลูกกินนมได้ปกติเลยนะครับ ขนาดเจ้าของนะครับมีท้องแล้วนะครับผม นี่นะครับ นี่คือเป็น เราต้องเลือก อ่า แม่บอกที่มีลักษณะที่ดีนะครับ นี่ครับพี่น้องก็สังเกตเบิ่งขนาดลูกตัวใหญ่ปานนี้แล้วน้ำนมก็ยังมีหลายอยู่นะครับผม ขนาดแม่บอกท้องก็ยังสามารถให้นมลูกได้นะครับ อันนี้คือเป็นลักษณะที่ดีเลยนะครับ ในการเลี้ยงลูกนะครับ คันว่า อ่า แม่บอกบางตัวนะครับ มันให้นมลูกบ่เก่งนะครับก็อาจจะมีปัญหานะครับ ในการเลี้ยงลูกในอนาคตนะครับผม นี่นะครับก็คือเป็นแนวคิดแนวทางนะครับ ในการบริหารจัดการฟาร์มของเรานะครับ อ่า นี่ครับ แม่กับลูกนะครับ อันนี้เป็นเอื้อยของตัวนี้นะครับผม อ่า โอเคครับ คลิปนี้นะครับกับพ่อเนื้อก็เนื้อครับข้าพน้องถึงใจกับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ TUTA Farm ด้วยครับ ขอบคุณครับ